โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกอะไรบางอย่างนะครับ คือผมไปลบแมปทิ้งนะฮะ มันเป็นแมปของที่เราเล่นตอนแรกเลยนะที่ผมอัพคลิปลงเมื่อวานครับ ผมได้ไปลบมัน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นแอปที่ติดอยู่ในโทรศัพท์ผมนะครับ มันจะช่วยในการเคลียร์พื้นที่ผม ผมจึงแบบมันเคลียร์พื้นที่ไง มันเลยลบ มันเลยลบแมปใน Minecraft ผมออกนะครับทุกคน ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันจะต้องกู้กลับมายังไง ผมหาวิธีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ากู้แมปเดิมกลับมาได้ ผมก็น่าจะเล่นแมปเดิมต่อนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องเล่นแมปใหม่ก่อนนะนะ คือแบบว่าผมเสียดายมากสำหรับแมปนั้น เพราะว่าผมอุตส่าห์เล่นไป ต้องแบบว่าผมเล่นไปแบบจน จนคิดว่ามันต้องมีภาคต่อ แต่แบบมันดันมาลบทิ้งอ่ะ รู้สึกว่าเสียดายมากเลย คือแบบผมอยากจะลบแอปนั้นทิ้งไปเลย แต่มันก็ลบไม่ได้ เพราะมันติดอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย ก็คงจะมีวิธีเดียวคือการที่ว่าผมต้องไปกู้ไฟล์ของแมปกลับคืนมานะฮะ ซึ่งการกู้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่ว่า อ่า ต้องบอกว่าเราจะต้องใช้พื้นที่ครับ เพราะว่าเหตุผลที่มันลบไปก็คือแมปพื้นที่มันเยอะนะฮะ เฮ้ย คือผมรู้สึกแบบไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมมันต้องลบด้วย คือตอนแรกอ่ะ ผมเห็นแค่มันเป็นแบบข้อมูลไง ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อันเนี้ยน่าจะเป็นข้อมูลไอ้พวกต่างๆที่มันไม่จำเป็นไง ผมก็เลยทำการกดลบไป ไม่คิดว่ามันจะลบแมป Minecraft ผม คือแบบอุตส่าห์สร้างบ้านไปได้โคตรเยอะอะ แต่แบบลบทิ้งไปแล้วอะ มันก็ อะไรวะเนี่ย ไม่ครับผิดอีก โอ้ จบแล้ว โอเค เอ้ย รู้สึกคิดว่าไม่เข้าใจนะ เอาเป็นว่านะครับ ผมจะ เล่นแมปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จนกว่านะครับ จนกว่าเราจะสามารถเอาแมปใหม่กลับคืนมาได้นะครับ ผมถึงจะเล่นแมปเดิมนะครับ แต่แบบแมปเดิมมันตอนนี้คือผมยังไม่รู้วิธีการที่จะเอากลับมา คือแบบว่ามันลบข้อมูลไปเลยไง คือมันลบไปเลยอ่ะ และไอตัวที่ว่าจัดไฟล์ ผมต้องไปดูไอตัวจัดไฟล์นะ ว่ามันได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้ก็คือ เอาง่ายๆนะ ถ้ามันไม่ได้เนี่ย คือแมปนั้นคือมันไม่ได้แล้วนะ คือก็เล่นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า มันแบบเป็นแมปที่ ผมรู้สึกเสียดายทุกคน ไม่เคยเสียดายขนาดนี้ คือถ้าเป็นแบบคนอื่นนะ ผมก็จะปกตินะครับผม ว่าผมสร้างมาเพื่อเล่นเองไง แต่เนี้ยผมสร้างมาเพื่อท่านผู้ชมอ่ะ แล้วแบบ แมปมันหาย คน แล้วผมจะเอาคลิปที่ไหนมาลงอ่ะ ผมจะเอาคลิปที่ไหนมาลง YouTube ล่ะ ถูกปะล่ะ ผมไม่มีคลิปลง YouTube แล้วผมจะทำไง ก็แบบอยากให้คนดูได้ดูคลิปไง แต่ก็แบบจะไม่มี ผมไม่มีให้ดูแล้วอะ อ้าว คน ผมคิดว่าเรามาทำ challenge ดีกว่านะครับ เอาเป็นว่านะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ คือ ผมต้องหาเพชรให้ได้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นการที่ มันลบคลิปไปแล้วอ่ะ อืม ไม่ใช่ลบคลิปดิ เพราะว่ามันลบแมปไปแล้วนะ ผมก็จะทำการ ทำสิ่งที่ว่ายังไง วันแรกเขาก็ไม่ทำกันนะ ก็คือยังไงคลิปแรกเขาไม่ค่อยทำกันนะ ก็คือการหาเพชรภายในวันเดียว ในคลิปเดียวนะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผม ผมรู้สึกว่ามันจะน่าเบื่อนะครับผม เอาเป็นว่าผมจะ password ภาพลงนะครับ ผมจะเร่งความเร็วนะครับ เป็นคูณสี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอ เดี๋ยวผมก็จะทำการเร่งสปีดคูณสี่นะครับ โอเค ก็ let's go โอเคนะครับ แล้วตอนนี้ผมเจอเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราขุดมาประมาณ สิบหก นาทีประมาณนั้นนะ ก็นี่ผมเจอเพชรแล้วนะ ก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมเห็นสามเม็ดนะ สี่ไม่สี่ อ่ะ สี่เม็ดละ เริ่มเห็นเพชรที่สี่เม็ด จริงดิ มีสี่อัน อ๋อ มีห้าอัน เดี๋ยวเราคนละห้าอัน เดี๋ยวมันอยู่ที่ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขุด เอามาสักสามก้อน โอเคนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ผมจะเหลือไว้อีกสองก้อนนะครับ รอผมได้ Fortune สามนะ เจอแล้วก็พอดีพอดีเลยนะ เจอฟินส์ ฟินส์นะครับ แล้วก็เพชรอีกสามเม็ดนะ มีห้าเม็ดนะ คนเดี๋ยวเรา เฮ้ย ผมไม่เทน้ำ ไม่ได้เท อ่า เอานี่ไง รู้ละ โอเค แต่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะ อ่า ถ้าผมมีไม้มากกว่านี้ผมจะสร้างบันไดบินนะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องหาน้ำก่อน น้ำ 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 เพราะว่าตอนนี้ผมหาเพชรเจอแล้ว อี พี เดียวเนี่ยแบบ สุดเกินนะฮะ เหรอ โอเคได้ โอ้ ออกซิเจนอยู่ตรงนี้เองเหรอ ก็นะครับ มา เดี๋ยวไม้มีไหมเนี่ย โอ้ ไม้หมดทุกคน โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าทำที่ขุดเลย ไม้หมดเลยนะครับ ก็ลืมดูเลย ไม้ไม่มีเหลือแล้วนะ ทำไงดี ฮะ นี่เจอเพชรง่ายขนาดนี้เหรอ จริงดิ เออ จริงดิ อืม เอ่อ เพิ่ง เจอเพชรเมื่อกี้แล้วก็ เจออีก แล้วก็ทิ้งมาเจอตรงนี้เลย ขุดไปเลยดีกว่าเออเก็บไว้ขุดไปเลย ผมคิดว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราต้อง ขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ จะขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บผมก็จะ เอ่อทำการทำอะไรนะ ขึ้นไปข้างบนกับตัดไม้นะตัดไม้เสร็จปุ๊บแล้วก็ เอ่อ ต้องเขาจะเปิดภาพไปเนี่ย ไม่ต้องแล้วเนาะโอเคไม่ต้อง ไม่ต้องเร่งความเร็วภาพ เร่งความเร็วของวิดีโอทุกคนดูอ่ะ ดูหลอดอาหารทุกคน หลอดอาหารผมเหลือแค่เนี้ย เอ่อติดบล็อก ไปเอ๊ะ เราต้องอุ้ยหิวอ่ะ ตอนนี้เรามี ในเกมนะหิวอ่ะ ชีวิตจริงไม่หิวหรอก มันต้องหาอะไรกิน ไปกินอะไรได้บ้างไหมเนี่ยโอ้โห ตายตายตาย โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ขุดแบบนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวล้มทั้งหมดเลยไม่เอาไม่เอา ขึ้นไปไงเนี่ย อ่า อืมตอนนั้นผมขึ้นมาจากทางไหน อุ้ย ตกแค่นี้เอง อ่ะสรุปนะขึ้นทางนี้แหละ เอ้ยมีไก่อยู่มีไก่อยู่ แต่ เดี๋ยวเราต้องกินอาหาร เป็นไก่นะฮะ ในระหว่างเวลานี้ก็ตัดไม้กันดีกว่า ตัดไม้ นะครับ อุ้ยจะตายแล้ว เดี๋ยว มาก่อน ไก่ไก่ไก่ อะไรวะเนี่ย ผมจะตาย เฮ้ยรู้สึกว่า ในช่วงนี้แบบ ขออภัยนะเมื่อกี้ เสียงเป็นน้องผมนะฮะ น้องผมทำ ทำของตกก็ เฮ้ยนะฮะ ผมถึงกับต้องพูดคำนี้ออกมา เหนื่อยใจนะฮะเหนื่อยใจกับน้องตัวเองนี่แหละฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ผมคิดว่าเดี๋ยวเรา ไปตรงที่เราเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมครับที่ขุดก่อน มาตอนนี้ได้ที่ขุดเสร็จแล้วนะครับ โอเค โอ้ต้องลงไปอีกเหรอ ตาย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 แน่ๆตายแน่ๆไม่รอดแน่นอน บอกเลยว่าตายแน่ๆไม่รอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกเลย ไม่แตกเลยทีเดียวสุดยอด เอ่อเมื่อกี้เจอเพชรที่ไหนนะ อ๋อขุดมาแล้ว อืม เดี๋ยวผมจำได้ว่า ผม เอ่อน่าจะตรงนู้นนะ ผมเอาน้ำไปแบบว่า ราดให้ไอ้เจ้า ยังไงตรงนี้ตรงนี้ ลงลงน้ำไป เอาเป็นว่าผมจะเปิดภาพนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างนานเลยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นขอขุด obsidian ก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเพิ่งไปขุด obsidian เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ เราก็ได้ประตู Nether มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราก็จะขึ้นไปข้างบนเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็กลับขึ้นข้างบนไป เหรอ ทำไมขึ้นข้างบนขึ้นนานจังเลย ปิดแป๊บ อืม ร้อยนะครับ เราขึ้นมาข้างบนก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ อืม เอาเป็นว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็หากใครอยากดูผมเล่นเกม Minecraft อีกนะครับ สามารถไปดูที่ stream ช่อง เอ่อ สามารถไปดูที่ stream Nemo ได้เลยนะครับเพียงแค่คุณพิมพ์เข้าไปว่า Minecraft คุณพิมพ์ว่า Minecraft เอาชีวิตรอดก็พอนะครับ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวผมจะ เอาว่าให้คุณเขียนว่า Minecraft เอาชีวิตรอด และผมจะเติมคำข้างหลังไปว่า อ่า Minecraft เอาชีวิตรอดอีอีแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับใครอยากเข้าไปดูนะครับ สามารถไปดูใน stream แอป Nimo Live ได้เลยนะครับ ในช่วงเวลาสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะครับผม แล้วก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ